สวัสดีเด้อจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ ฝนหอมแต่หยุดพี่น้อง เอาภาพธรรมชาติท้องไร่ท้องนามาฝาก ท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้องเนาะ ตามชนบท ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ที่เห็นไกลๆ พุ้นคือเขียวพุ้นก็คือ อันข้าว <laughs> แม่ค้า <laughs> ข้าวกำลัง ข้าวหว่าน ข้าวหว่านกำลังขึ้น กำลังเขียวพี่น้อง เห็นเขียวๆ พุ้นเนาะจ้ะเนาะ ท้องทุ่งนาบ้านเราบ้านนอก ไกลๆ พุ้น ฝนตก ไคอยู่ดอกพี่น้อง ฝนตกมาให้ แต่เขียวแน่ พอได้อันนา พอได้ไฮ่นาเขาอันมีน้ำเนาะ ได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากัน เทิงสวน เทิงมัน เทิงอ้อย อันนี้ฝนก็หอมตะเซาตกได้นี่พี่น้อง ก็อยู่กับอันธรรมชาตินี่แหละ อันสวนท่งไฮ่ท่งนานี่แหละพี่น้อง ฝนก็ยังฮ้องหึมๆ อยู่เด้ ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่เด้ สิตกมาอีกพุ้นน่ะ มืดๆ นั่น สิตกมาอีกอยู่ เขียว ว่าสิละ ได้น้ำได้ใน ถืกฝนก็เขียวเบิดพี่น้องเอ้ย ก็เลยเก็บภาพมาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะจ้ะ ก็ให้ต้นไม้ได้เขียวได้ซุ่มแน่ ทางบ้านพี่น้องก็จะตกคือกันเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 15 นาฬิกาบ่ 3 โมงแลงเด้พี่น้อง นั่น ฝนมืดมาอีกแล้วพุ้นนะ คือจะตกอีกอยู่ดอก ลงอีกอยู่ ทางบ้านพี่น้องก็คือกันเนาะ ตอนนี้ก็อาจนั่งบ้านนั่งจังหวัดนั่งหม่องก็สิกำลังดำไฮ่ดำนาเนาะจ้ะเนาะ พุ้นทางพุ้นคือกัน ตอนนี้ข้างถนน รถแล่นสวนกันไปสวนกันมานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สุดลูกหูลูกตาพุ้นก็เป็นท่งไฮ่ท่งนาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเขียว เพราะว่าเขาอันความตะหว่าน หว่านก็กำลังจะขึ้น นี่ล่ะ เห็นเขียวๆ พุ้นล่ะพี่น้อง เก็บภาพธรรมชาติท่งนามาฝากเด้อจ้ะ พามาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนานำกัน ดอกรักก็ปลูกไว้คือกัน เป็นสวน เขากำลังเขียวงาม กำลังเขียว ธรรมชาติแบบบ้านๆ ฝากพี่ฝากน้อง เอามาฝากมาต้อน ผู้อยู่ทางไกลทางไกล คิดฮอดบ้านเฮาบ่น้อจ้ะ ไปอยู่ไกลๆ ก็เลยเอามาฝากเด้อจ้ะเด้อ ดงดอกรัก เห็นแล้วก็มีแฮง สดชื่น สีเขียวชุ่มฉ่ำ นี่แหละจ้ะ ธรรมชาติของอันบ้านเฮาเนาะ พู้นน่ะ โอ้ย งัวตะแม่นสะออนหลาย หญ้ามันหลายแม่นบ่ นี่ๆ เจ้าของเพิ่นยืนอยู่นี่นะ อัน มาแต่ไสจ้ะนานี่
ตลิ่งชันนี่นะ
อะ ตลิ่งชัน
ครับ เนี่ย เขื่อนนี่นะ
เขื่อนนี่บ่ โอ้ จักกิโล
ครับ
จักกิโลประมาณ ไกลบ่
ไม่ไกลหรอก หางทองนี่นะ
นี่ประมาณ 4-5 กิโลได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ นี่แหละเจ้าของงัวเพิ่นจ้ะ ป๊าด สะออนงัวเพิ่นเนาะ อันที่เห็นว่าแวบๆ นี่ก็งัวเพิ่นนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวนี้หน่อยแล่นมาพุ้นน่ะ งัวยังเป็นราคาอยู่แม่นบ่ตอนนี้
ครับ
ราคางัวกับราคาควายไหนแพงกว่ากัน เบิ่งตัวหน่อยมาเข้ากล้องมันน่ะ บ้าเถอะ เอ้ย มาเข้ากล้องพุ้นน่ะ โอ้ย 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 โอ้ ทักทายกันหน่อย อ๋อ เคยกินขนมนี่
ครับ
โอ้
หมดแล้วไม่มีกินหรอก
โอ้ ไม่มี ไม่มีขนม โอ้
ไม่มีดอก
เขาเด็กเคยกินขนม
ครับ
เขาเดินมาหาแม่ โอ้ ไม่มีขนมกินดอกลูก ไปกินหญ้าซะไป โอ้ แต่ตัวเท่านี้ประมาณหลายตังค์อยู่เด้นี่เนาะ
ครับ
โอ้ย หน้าตาสวยเด้นี่ ดูเด้เด้อ โอ้ย ขนคิ้วขนตา งามอยู่ งามอยู่ น่ารักเนาะ เออ ดีตัวยังมีหญ้าให้งัวกิน ก็นี่ล่ะฝนตกมาพี่น้อง กะหญ้าเขียวก็พอได้ให้งัวให้ควายได้กินเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติบ้านนอกของเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะ อ่ะ ปกติเห็นฝูงใหญ่ๆ เด้ ไปไหนหมดนี่ ฝูงใหญ่ๆ นะแม่ ปกติเห็นฝูงใหญ่เด้ มีอยู่สองเจ้าบ่ อ๋อ เออ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องเด้อจ้ะ มื้อนี้จ้ะ ให้มาเบิ่งไกลๆ นำ โอ้ย เบิ่งเพิ่นอีกก่อนจักเทื่อ <laughs> โอ้ย ตาฮักหลายตัวนี่ เฮ้ย เฮ้ย หูจะควบเนาะ อ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เข้ากล้องหน่อย เข้ากล้องหน่อย เออ ทักทายหน่อย ทักทายเพื่อน โอ้ ทักทายกันแน่ ทักทายกันแน่ โอ้ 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 มาฝากมาตอนพี่น้องเนาะจ้ะ ป่าให้ย่างป่า
ลวกผักลวกบวบ
ลวกผัก มาแต่ข้างนอก มาแต่ป่าล่ะพี่น้อง มาแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาล่ะ มาเฮ็ดกับข้าว
ผัก
พริกผักเด้นี่
ลวกอย่างนี้
มีหยังแหน่ มีบักบวบ
ลวกบวบ ก็จะต้มไข่นี่แหละ
ผักชีลาว ได้ผักมาแต่ตลาด มาแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บักมะละ หน่วยใหญ่ๆ บ่ทันได้เฮ็ดอีหยัง โอ้
อาหารแม่ใหญ่วันนี้
พริกผัก
พริกผัก เพื่อสุขภาพ
ตาลายแน่ อันนี้ผักสดๆ เด้อพี่น้อง จักเฮ็ดหยังแน่ บักโตนเด้นี่ บักโตนเด้นี่ บ่แม่นบักน้ำเต้าเด้นี่ บักโตน ผักบุ้งก็สดๆ ผักกาดหิน ผักบุ้ง บักพริก บักเขือ กำลังเตรียมข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลง
เตี้ยหันมาหน่อย
จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
ป้าเตี้ยทำอะไรอ่ะ
กำลังจะเฮ็ดกับข้าว มาแต่ข้างนอกพี่น้อง มาแต่ตลาด มาแต่ทุ่งนา ก็เลยจะเฮ็ดกับข้าว ข้าวแลง ข้าวแลงกิน มีน้ำพริกผักคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ อันนี้ก็จะผัดบวบๆ จักหน่อยหนึ่ง
โอ้ ไฟร้อนหลายเติบเนาะป้าเตี้ยเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน จวดจวดเลย ลืมเปิดไว้
พาไปป่าไปเขาก็ได้เด้ ข้อเดียว พาไปเฉยๆ นะ ไปทำมันอื่นอะไรไม่ได้หรอก เก็บผักเก็บยาเขาบ่ได้ดิ
ไม่พริกผักเด้อพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆ จ้ะ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ย พริกผักกินอย่างอื่นแบบ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะ ตอนนี้อันก็ 3 โมงแลง 4 โมงแลง
โอ้ น้องรอยป้าเตี้ยทำอะไรอ่ะป้าเตี้ย
เดี๋ยว
จะผัดบวบกันบ่
เออ เดี๋ยวจะมาใส่พี่
อ๋อ
เอาใส่
โอ้ ไฟร้อนเนาะ
ไม่ใส่บวบ บวบเหลี่ยม ไม่บวบ บวบหวาน บวบหวานเท่านั้น
บวบหอม
เอาไปออมกบ ถึงเอาไปออมกบกระแสบด้วยพี่น้องด้วยบวบ บวบมันจะหั่นเลย หั่น ป่าเราหั่นเลยนี่
ก็ไม่ต้องบอกหมดก็ได้ ตอนมันใหญ่ นี่ป้าแหละเป็นคนทำไมไม่เจาะไม่แจ๊ะเหมือนป้าเตี้ยเขา ป้าเตี้ยเขาล็อกแค่เจาะแจ๊ะ
ก็พอคั่นเด้อ มันถือความร้อนแล้วมันก็แตก
เอากลมกล่อมเด้อตะเกีย
เอาผงนัว คือบ้านเฮานี่แหละ เอามาดีก่อน
เออ
ใส่ใบขืน
ก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาบ่
ใส่ตัวเนาะ
ใส่บ่
ใส่น้ำมันเลย ง่ายๆอันเดียวใส่หมู
เฮ้ยเอาโหระพาใส่ด้วยจักหน่อยเป็นไรเตี้ย
มันบ่แม่นใส่ไข่เลย
อุ้ยใส่หมูก็ใส่ได้ จริง เยอะอยู่ดิ เดี๋ยวให้ซุปก่อน
โอ้มีแต่ตอนใหญ่
ผู้คนตัวใหญ่ทำเตี้ย หัวเราะอย่างนี้แหละเขาไม่ได้กลับไปหา
ๆ
ให้มันปรับภาพก่อนเด้อเตี้ย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ผัดบวบ
นี่ก็พัดบัว ใส่ใบโหระพานิดนึง
ใส่ใบโหระพา
โอ้
ฟ้ามาแล้วฟ้าฝนฟ้า
นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
นี่กับข้าวเมนู
กิน
อีกอย่างหนึ่งแล้วผัดบวบใส่หมูสามชั้นใบโหระพาอันนี้กับข้าวอีกอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ต้มไข่ไข่ต้ม ยอดบวบลวก ผักชีลาว อันนี้ก็ผัดบวบไฟใบโหระพาใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะ พริกป่น แค่นี้ก็แซ่บสุดยอดแล้วพี่น้องวันนี้ข้าวแลงเนาะจ้ะเนาะ มากินนำกันเด้อจ้ะ กลับจาก ทงไฮ่ทงนากลับจากหัวจากสวนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกอยู่เด้ตอนนี้ นี่แหละจ้ะข้าวแลงของป้าป้าธรรมชาติของเราวันวัน อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจ ติดตามกันเด้อจ้ะเนาะพี่น้องทางไกลทางไกล ใต้ฟ้าเดียวกันคือพี่น้องกันทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะ มาฝากมาตอน แค่นี้ละจ้ะพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะอย่าลืมติดตามกันเด้อจ้ะ